สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็น ชั้นดาดฟ้าบ้านพักที่รัชดาภิเษก นะมานั่งอยู่ชั้นดาดฟ้าเลยก็เห็นบรรยากาศในซอยนะฮะ นะครับด้านหลังนะครับก็นามหาวิทยาลัยจันทร์เกษมนะครับชัดเจนไหมครับ กลางแจ้งเลย outdoor นะ หลายๆคนบอกว่าให้ผมทำหน้าที่ life coach หน่อย นะให้คำปรึกษาในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้หน่อยนะที่เขาเรียกว่า L I F E อะไรอะ life coach นะให้ผมเนี่ยให้คำชี้แนะในการใช้ชีวิตในช่วงนี้หน่อย คืออย่างนี้ผมอยากจะให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนและพี่น้องประชาชนนะครับว่าช่วงนี้นะครับ นะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด นะครับถ้าพี่น้องคิดได้อย่างผมเนี่ยมันก็จบไป นะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันเป็นเช่นนั้นเองอย่าไปฝืนครับ ไม่มีงานทำก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะ นะทำใจให้สงบ ออกกำลังกายพักผ่อนนั่งสมาธิทำจิตใจให้ว่างทบทวนตัวเอง นะครับนะถ้าเรามีหนทางในการที่จะหาเงินหาทองต่อไปได้เราก็คิดไปแต่ถ้าเราไม่มีหนทางเราก็ทำใจให้ว่างๆนะทำใจให้ว่างเปล่าไว้นะครับนะมันเป็นเช่นนั้นเอง นะบ้านช่องถ้าจะโดนยึดก็ช่างมัน นะมันเป็นเช่นนั้นเอง <laughs> ตอนเกิดมาเนี่ยเราก็ไม่มีบ้านมีช่องนะตอนเกิดเราเกิดมาเราก็ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เราไม่มีรถปิกอัพเราไม่มีรถเก๋งตอนเกิดมาตัวเปล่าๆนะครับ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติหมดบ้านก็เรื่องสมมุติผัวก็เรื่องสมมุติเมียก็สมมุตินะครับทุกสิ่งทุกอย่างลาภยศสรรเสริญเป็นเรื่องสมมุติ ถ้าวันนี้เราต้องโดนยึดบ้านโดนยึดรถนะ นะครับช่างมันครับมันเป็นเรื่องสมสมมุติหมด นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติเพราะฉะนั้นก็นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติวันนี้เราโดนยึดรถยึดบ้านอ่าก็ช่างมันมันเป็นเช่นนั้นเอง วันนี้มี เอฟ ซี โทรมาคนหนึ่งนะครับอยู่แถวคันนายาวหรือบึงกลุ่มผมไม่แน่ใจ ก็บอกว่าผ่อนรถไม่ไหวฟังอาจารย์พูดตอนนี้ยังไม่ผิดนัดผมก็เลยบอกเอารถไปคืนเลยจบ นะเอาไปคืนไฟแนนซ์จบเลยพอคืนเสร็จปุ๊บมันก็เป็นการเลิกสัญญาโดยปริยายไม่ต้องไปรับรับผิดชอบจ่ายเงินส่วนที่เหลือไม่ต้องไปรับผิดชอบถ้าขายทอดตลาดได้เงินน้อยไม่ต้องจ่ายค่าขาดประโยชน์จบเลยครับ วันข้างหน้า เศรษฐกิจดีปุ๊บเราทำมาหากินเราก็ไปดาวใหม่ประวัติก็ไม่เสียเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่อนไม่ไหวยังไม่ผิดนัดก็รถไปคืนก็จบแล้ว มีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ผ่านมาก็เคยตัดสินคดีประเภทนี้ไว้ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขอขยับอะไรนิดนึงนะครับ อืม เอาขยับไปขยับมาเรียบร้อยเลย อืม อ่า อ้าวขออภัยนะครับขยับฟงขยับไฟหน่อย นะครับมันจะได้ ชัดนะครับเนี่ยยามเย็นมันก็มืดนะคราวนี้เราก็ใส่ฟงใส่ไฟให้มันดู โอเคลมเย็นมากเลยครับเนี่ย โอ้ลมเย็นสบายนะครับ นะหน้าเนอจะได้ไม่หน้าดำ เออนะครับใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนยึดบ้านยึดช่องอะไรก็ปล่อยมันไป นะเขาบอกว่าไปเจรจากับไฟแนนซ์ ไปเจรจาไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์เขาก็ไม่ยอมลดหนี้ไม่ยอมพักหนี้ก็ช่างแม่งไป ไม่เป็นไรครับ นะครับรัฐบาลเขาไม่มีอำนาจไปบังคับไอ้พวกไฟแนนซ์พวกนี้หรอกถ้าไปบังคับมันให้มันพักหนี้ลดหนี้มันก็ให้รัฐบาล นะชดเชยความเสียหายนะครับ ให้รัฐบาลไปอุ้มมันคืออยู่ดีๆมันจะมาพักหนี้ประชาชนไม่มีหรอก นะเชื่อผมนะครับผมอยู่กับแบงก์มานานหลายสิบปีเพราะนั้นถ้าเขาไม่พักหนี้ก็ช่างแม่มันไป นะมีเงินก็ใช้หนี้เข้าไป นะครับอยากจะฝากแค่นี้ถ้ามีปัญญาใช้หนี้ก็ใช้ไป แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปัญญาใช้หนี้นะเราก็หยุดแค่นั้นเองแต่มีก็ต้องใช้เขา จำผมพูดไว้เลยนะเป็นหนี้ต้องใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้หนี้เราก็เสียประวัติติดเครดิตบูโรวันข้างหน้าจะไปกู้หนี้ยืมยืมสินในระบบก็ยาก นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์แนะนำเพราะว่าการรักษาเครดิตเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าตอนนี้เราไม่มีปัญญาจ่ายก็หยุดไปครับจบ นะถ้าอยากจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก็ทำหนังสือไป ไฟแนนซ์จะให้หรือไม่ให้ก็เท่านั้นแหละ นะรัฐบาลไม่สามารถจะไปบังคับอะไรพวกไฟแนนซ์ลิสซิ่งได้ นะครับแค่นั้นเองนะใครมาทวงหนี้นะเราก็รับโทรศัพท์ไม่ต้องหลับไม่ไม่ไม่ต้องหลบ นี่คำแนะนำนะในฐานะเป็นคนทวงหนี้มาก่อนก็รับโทรศัพท์ไปไม่มี นะมีปัญหาโควิดไม่มีงานทำก็พูดแค่นี้จบ วันหนึ่งเขาทวงหนี้เราได้ครั้งเดียว ตอนเช้าโทรแล้วตอนบ่ายโทรไม่ได้แล้ว เขาจะอันที่สองด่าเราไม่ได้ เมื่อเช้ามีคนโทรบอกว่ามีมีเจ้าหนี้จะขับไล่ออกจากบ้านเพราะไม่จ่ายตังค์ นะถ้าไม่ถ้าไม่ยอมย้ายออกไปจะมาทุบบ้านทุบช่องผมบอกว่าคุณเตรียมมือถือเลยถ่ายคลิปเลย โพสต์ประจานผ่าน เฟซบุ๊ก แจ้งตำรวจแจ้งศูนย์ดำรงธรรมประจานเลยนะถ้าเจ้าหนี้คนไหนโหดเหี้ยมขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเชื่ออาจารย์เดชา อะไรก็แล้วแต่ที่ใครไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยเข้ามาหาผมได้ที่สำนักงาน รามอินทรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง นะครับถ้าถ้ามาไม่ถูกนะครับ location พิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์ นะอยู่ใกล้ๆกันเลยซอยเดียวกัน นะครับมามามาได้เลยนะครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะแต่ถ้าไปโกงไปเบี้ยวเขานี่ไม่ต้องมานะครับเพราะผมไม่ค่อยชอบไปพวกขี้โกงคนเบี้ยวคนชั่วคนเลวแล้วไม่ชอบ แต่ว่าคนเลวคนชั่วหรือทำพลาดไปแล้วญาติพี่น้องต้องการให้ช่วยเหลือในลักษณะของการจากหนักเป็นเบารับสารภาพอะไรเงี้ยได้ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนี่คือวิธีการใช้ชีวิตในช่วงนี้ นะครับนะแล้วก็ใครมีภาระหนี้สินทรัพย์สินติดหนี้ติดสินก็พยายามขายขายออกไป นะครับเอาชีวิตรอดไว้ตอนนี้นะไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด กลัวจะโดนยึดบ้านยึดรถอะไรช่างมันมันอยากยึดก็ยึดไป แค่นั้นแหละ นะครับไปเจรจาหนี้แล้วสถาบันการเงินไม่ยอมปรับหนี้ก็ปล่อยมันไปแค่นั้นนะก็ไม่ต้องปรับ เราไม่จ่ายกันเท่านั้นนะ แล้วเดี๋ยวนี้เวลาฟ้องศาลเนี่ยศาลท่านก็ช่วยครับมีเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ย นะครับนะไกล่เกลี่ยแล้วก็เลื่อนคดียาวๆฟ้องศาลวันนี้ ถ้าเป็นหนี้พวกบัตรเครดิตพวกสินเชื่อเช่าซื้อศาลนัดไปนู่นเกือบสิ้นปี เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาหลายเดือนเนี่ยนี่เดือนอะไรมีนานี่เดือนเมษาใช่ไหมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา นู่นน่ะตุลาก็อีกหกเดือนอ่ะ ศาลนัดคดียาวเป็นหกเดือนเพราะฉะนั้นวันข้างหน้า วันนี้คุณไม่มีเงินจ่ายก็ก็ช่างแม่มันไป นะเชื่อผม ผมเป็นนักทวงหนี้เป็นนักแก้ไขหนี้มานานก็ปล่อยไปก็ช่างแม่งมันปล่อยให้แม่งฟ้องไป นะถ้าคุยแล้วไม่รู้เรื่องก็ปล่อยแม่งไปเชื่อผมไม่เป็นไรหรอก Let it be Let it be Let it be เอาร้องเพลงเดียวกับเอ๋ปารินาที่เขาร้องอ่ะ Let it be ช่างแม่มันช่างแม่มัน ร้องเพลงแบบเอ๋ปารินาปล่อยมันไปไม่สนใจ วันหนึ่งไม่มีเงินซื้อข้าวเคยกินสามมื้อก็กินแม่งก็สองมื้อ นะครับประหยัดหน่อยแล้วอีกอย่างรูปร่างเราจะดีไม่ต้องอ้วนเหมือนหมาผมอะ หมาผมไอ้เฮงนี่มันก็โอ้โห กินตะกาตะกามอ้วนเป็นหมูอะ ใครๆก็มองว่ามันไม่ใช่หมามันหมูโอ้ยลมเย็นสบายเนี่ย สบายมากเลยเนี่ย ลมลมเย็นสบายนะครับพี่น้องครับ เนี่ยบรรยากาศบนดาดฟ้าบ้านผมเนี่ยที่หน้าศาลอาญานี่บรรยากาศดีมาก นะครับล้มละลายก็แค่สามปีนะพี่น้องเขาบอกมานะ นะครับนะก็แค่สามปีก็กลับมาทำมาหากินได้ใหม่ นะล้มละลายเสร็จก็ทำมาหากินด้วยตัวเองไม่ได้ก็ให้ญาติพี่น้องออกหน้าก็ได้ชีวิตมันมีทางออก วันนี้ทำหน้าที่เป็นไลฟ์โค้ชหน่อย นะอ่าอ่าก็คือแนะนำ ทำยังไงอ่าให้มีความสุขในช่วงโควิด สิบเก้า โดยทนายเดชาผมเป็นวิทยากรฝึกอบรม นักทวงหนี้เป็นวิทยากรฝึกอบรมพนักงานอยู่แล้ว ผมก็รู้ว่าจะพูดไงทุกคนมีความสุขเขาปล่อยแม่งไป ช่างแม่งมัน นะผัวทิ้งก็ช่างแม่งไปหาผัวใหม่วันหน้าเมียทิ้งก็หาเมียใหม่จบอย่าไปคิดอะไรเยอะ นะเกิดมาก็ไม่มีอะไร นะตำแหน่งหน้าที่บางคนโดนเลิกจ้างอะไรก็ช่างแม่งไม่เป็นไรมันเลิกจ้างก็เลิกจ้างไปวันข้างหน้าก็หางานทำใหม่ นะครับแค่นั้นนะโดนพักงานเมื่อเช้านี่มีอะไรทำงานอยู่ Honda โชว์รูม Honda แห่งหนึ่ง นะครับโชว์รูม Honda แห่งหนึ่งพนักงานโทรมาปรึกษา นะฮะ นะเขาบอกว่าอะไรนะ อาทิตย์นี้มาทำงานอาทิตย์หน้าไม่ต้องมาทำงานก็ได้ค่าจ้างเป็นรายอาทิตย์โอทีก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ นะครับก็ผมก็บอกว่าช่างแม่งมันเถอะ อย่างน้อยๆก็เป็นไงชีวิตยังเหลืออยู่เงินเดือนเงินเดือนน้อยก็ช่างแม่งไปโอ้โหลมแรงชิบหายวะเนี่ย นะทำไปทำมาเดี๋ยวมันจะ พัดผมกระเด็นไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะนะฮะ นะพนักงานการบินไทย นะครับ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เมื่อเช้าโทรมาบอกแล้วโดนลดเงินเดือนถ้าอ่าเป็นลูกจ้างระดับล่างโดนโดนโดนลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับกลาง โดนลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับสูงเงินเดือนหลายๆแสนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พนักงานการบินไทยก็บอกว่าอะไรนี่เออเขาก็บอกว่าเขารับได้ก็ช่างมันนะดีกว่าโดนไล่ออกอ่ะ ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพออยู่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันต้องทำใจอ่ะ นี่ลูกน้องผมนี่ผมจะไม่สั่งลดเงินเดือนใครเลยเนี่ยนะพยายามสู้ให้ถึงที่สุดอ่ะ นะถ้าไม่ไหวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คงไม่นะผมก็พยายามจะให้ลูกน้องผมได้รับเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกน้องผมก็เยอะพอสมควรนะ ทั้งที่รัชดาเนี่ยหน้าศาลอาญาแล้วก็ที่รามอินทราเนี่ยรวมๆแล้วก็หลายสิบคนอยู่ นะครับสมัยก่อนเนี่ยมีลูกน้องเป็นร้อยตอนนี้ก็เหลือน้อยลง แต่ก็ยังหลายสิบอยู่นะ นะแต่แต่ไม่บอกว่ากี่คนก็เยอะ ค่าใช้จ่ายเดือนก็หลักล้านอ่ะคิดดู นะเราก็ต้องพยายามไป ทำยังไงแล้วแต่ให้ลูกน้องอยู่ได้ ผมจะช่วยลูกน้องจนนาทีสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกมันฟังเจ้านายพูดอยู่เปล่าเนี่ย นะหรือมัวแต่นั่งกงเล่ากันอยู่ไม่รู้ นะครับผมจะสู้ถึงถึงที่สุดจะไม่ไล่ลูกน้องออกไม่สั่งพักงานไม่อะไร นะก็ช่วยจน นาทีสุดท้ายอ่ะ นะนะฮะคือพยายามช่วยทุกอย่างผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าไปสนใจแม่งขายไม่ออกก็ช่างมัน ตะกี้ดูคลิป นะครับ นะคนขาย ขนุนขายผลไม้วันเคยได้สี่ห้าพันเหลือพันเดียว นะครับก็อย่าอย่าไปร้องไห้มาเลยช่างมันเนี่ย ร้องไปก็ไม่ได้หาอะไรหรอก สู้ไป นะมีห้าพันก็กินแบบห้าพันมีพันเดียวก็กินแค่นั้นน่ะประหยัดนะหุ่นจะได้ดี นะกินน้ำบ้างกินอะไรบ้างมาม่าบ้างผ่านมันไปให้ได้นะนี่มีอะไรกลับถึงบ้านก็อย่าไปเครียด บางคนกลับถึงบ้านผัวเมียทะเลาะกันเพราะเงินทองไม่มีใช้ นะเงินทองไม่มีใช้ นะครับ นะเงินทองไม่มีใช้แล้วก็ทะเลาะกันมันไม่ได้ประโยชน์ทะเลาะกันทำไม ไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของไอ้โควิดแท้ๆ นะทำยังไงอย่าติดโรคอย่าป่วยพอแล้วรักษาสุขภาพ นะเราจะชนะไปด้วยกันลุงตู่เขาว่างั้นนะ นะเราก็เชื่อลุงตู่ครับตอนนี้ก็อย่าไปด่าลุงตู่เลย นะนะเอ่ออดเปรี้ยวไว้กินหวานเดี๋ยวพอลุงตู่ปราบเรียบร้อยแล้วค่อยด่าทีหลังลุงตู่แกไม่ว่าอะไรหรอก ด่าเช้ากลางวันเย็นแกก็ไม่ว่าอะไรก็ใจดี ผมได้ด่าลุงตู่มาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย ยังไม่เคยโดนอุ้มเลยนะเราต้องมีทักษะในการด่า นะนะครับเราอย่าเขาเรียกอะไร ไปใส่ร้ายลุงตู่เราต้องพูดความจริงถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่เนี่ยเรื่องจริงเนี่ยลุงแกไม่ว่าเลยแกไม่สั่งทหารมาอุ้มหรอกรับรอง แกเป็นคนน่ารักชายชาติทหาร แต่ที่ผมอยากจะเหน็บลุงก็คืออะไรเนี่ยไอ้พวกทหารด้วยกันไอ้พวกนายพลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะนายสนามมวยนายพลที่สนามบินสุวรรณภูมิไอ้สองนายพลเนี่ย นะที่มันที่มันไม่เชื่อฟังคำสั่งลุงตู่เนี่ยอยากจะให้ลุงตู่ลงโทษมันบ้างไอ้นายสนามมวย บอกอย่าจัดมวยมันก็จัด จัดไปจัดมาเป็นไง นะ เป็นไงล่ะคนติดโควิดเยอะแยะมากมายอ่ะ ทั้งเซียนเมียมวยอ่าทั้งอะไรแมทธิวทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนี่ก็คือพวกนี้คือไม่เชื่อฟังลุงเลยนะครับก็อยากจะให้ลุงจัดการในพวกนี้บ้าง นะเป็นนายพลเนี่ยทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ นะฟังข่าวแล้วโอ้โหไม่อยากจะสอบสวนพวกเดียวกันเลยเห็นมีข้าราชการคนหนึ่งพูดนะใครก็ไม่รู้ไม่อยากเอ่ยชื่อมันนะ ลำบากใจที่ต้องไปสอบสวนนายพลที่สนามบินสุวรรณภูมิจะไปลำบากใจอะไรคนที่ลำบากใจก็คือประชาชนเขาลำบากใจชิบหายเลย เพราะว่าอะไรไปปล่อยไอ้พวกไอ้ ไอ้ที่มาจากต่างประเทศทำตัวเป็นไฮโซผู้ดีนิวยอร์กผู้ดีญี่ปุ่น ผู้ผู้ดีจากไหนที่มาจากเมืองนอกเมืองนาเส้นสายใหญ่โตนะนะมึงไม่ยอมกักตัว นะครับไปไหนเพ่นพ่านไปหมดอ่ะแล้วคนก็เนี่ยเนี่ยประชาชนเนี่ยลำบากใจไม่ใช่ไอ้ไอ้พวกนายพลพวกนี้ลำบากใจ นะครับวันๆก็มีเส้นมีสายผู้ใหญ่บอกมานะพวกเราไปได้แต่เป็นไงสงบปากสงบคำไว้หมายถึงว่าพวกมึงเงียบๆกันไว้ นะคนเราเนี่ยนะครับในสถานการณ์วิกฤต การบังคับใช้กฎหมายมันต้องเอ่อมันมันต้องแบบอะไรบังคับใช้กฎหมายแบบสถานการณ์วิกฤต นะในยามสงคราม นะครับในยามสงครามมันก็ต้องแบบเข้มข้นอ่ะ ใครออกนอกบ้านหลังสี่ทุ่มเนี่ยก็ต้องจับติดคุก นะจับติดคุกให้หมด นะใครท้าทายด่านกักโรคจับติดคุก นะใครมั่วสุมกินเหล้า ไม่เชื่อฟังจับติดคุก นะไม่ใส่มงใส่แมสก็ต้องปรับให้หนักสองหมื่นสามหมื่นให้มันต้องได้รับกรรมรับเวรคนเนี้ย นะครับก็ฝากไว้ เนี่ยเนี่ยช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีเรื่องเรื่องนี้แหละที่อยากจะฝากว่าขอขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข นะไม่ว่ารัฐบาลจะประกาศเคอร์ฟิวอะไรยังไงก็ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข นะครับทำจิตใจให้มันว่าง นะอยู่บ้านก็นั่งทบทวนอ่านหนังสือธรรมะทำจิตใจให้สงบ นะครับแล้วก็คิดคิดไว้ วันข้างหน้าถ้าไอ้พวกโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ยเราจะทำมาหากินอะไร อะไรยังไงก็คิดไว้คิดไว้ คิดวันข้างหน้าแต่วันนี้เราต้องสูญเสียบ้านสูญเสียรถ สูญเสียคนในครอบครัวเลยช่างแม่งมันปล่อยไป นะครับอย่าไปคิดอะไรมากเพราะเกิดมาก็ตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยเชื่ออาจารย์เดชาให้กำลังใจทุกคนครับอย่าไปสนใจ ผมนี่ในอดีตนะครับ ตอนที่เป็นทนายความใหม่ๆยังเคยโดนยึดบ้านเลย นะครับ นะผมยังเคยโดนยึดบ้านนะผมก็เฉยๆยึดไปก็ช่างมันก็ซื้อใหม่ ไปเช่าบ้านเขาอยู่ตั้งนาน นะกว่าจะมาซื้อบ้านมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนไป นะครับช่างมันครับของนอกกายช่างมันรักษาสุขภาพไว้สุขภาพสำคัญบางคนคิดฆ่าตัวตาย นะครับพยายามฆ่าตัวตายกระโดดน้ำตายนะลมควันตายผูกคอตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับเราอย่า เราอย่าไปคิดแบบนั้นเลย นะครับนะเชื่อเชื่ออาจารย์เดชานะ เราฆ่าตัวตายเนี่ยแล้วทำไงลูกเมียเรานะผัวเรานะพ่อแม่เรานะคนที่รักเรานะเขาก็ต้องเสียใจและการฆ่าตัวตายเนี่ยหนี้ก็ไม่ระงับ คุณเป็นหนี้ญาติพี่น้องก็ต้องใช้กันต่อไป มันจะไปฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ เราก็สู้ต่อไป วันนี้ไม่มีบ้านอยู่ก็ไปไงก็กลายเป็นคนไร้บ้าน คุณไปดูในนิวยอร์กนอนอยู่บนที่จอดรถบนถนน นะนะครับเขาขีดเส้นจราจรเป็นสี่เหลี่ยมๆเอาคนไร้บ้านในอเมริกานอนอยู่บนถนน นะเราไม่มีบ้านอยู่แล้วก็นอนบนถนน เดี๋ยวรัฐบาลกระทรวงพมเขาก็มาเก็บเราไปเองอ่ะ มีข้าวสามมื้ออะไรตามข่าวอ่ะ นะครับนะเราก็สู้กันต่อไปก็นอนข้างถนนตีนสะพานลอยสู้มันต่อไปจะไปฆ่าตัวตายทำไม นะครับนะไม่มีบ้านก็ช่างแม่งมัน นะครับ นะเราก็ซื้อเต็นท์ทั้งงานหนึ่งเต็นท์ไม่มีจ่ายค่าเช่าก็ซื้อเต็นท์ไปซื้อเต็นท์มานะวันนี้ไปไหนมาไหนก็นอนมาในเต็นท์ คุณดูป่ะฝรั่งรัสเซีย นะเที่ยวบินเขาดีเลย นะครับนะเที่ยวบินกลับประเทศรัสเซียไม่มีเขาก็ไปเอาเต็นท์มาแล้วก็ไปไปกางเต็นท์นอนบริเวณไอ้ไอ้เมรุเผาศพคุณดูฝรั่งมันยังสู้ได้เลยสมมติว่าคุณโดนยึดบ้านใช่ไหมคุณก็ซื้อเต็นท์ไว้ นะแล้วคุณก็นอนเต็นท์คุณนอนที่ไหนก็ได้กลางคืนไปนะที่ไหนว่างๆคุณก็กางเต็นท์ นะตำรวจจับคุณไปก็ต้องหาที่คุณนอนตามนโยบายรัฐบาล นะเขาประกาศไว้แล้วนะข้าวข้าวไม่มีกินก็ไปไปที่กระทรวงพมมีข้าวสามมื้อ อย่าไปอย่าไปซีเรียสมัน นะครับอย่าไปเสียใจอย่าไปร้องไห้อย่าไปทำชั่วบางคนไปละไปกระตุกสร้อยกระตุกกระเป๋าเขาเนี่ยเมื่อเช้าดูข่าวติดคุกติดตาราง แต่ติดคุกก็ดีไปอย่างนะไม่ต้องเสียค่าเช่าข้าวสามมื้อ <laughs> แต่ไม่สนับสนุนให้ทำนะครับการทำชั่วไปกระตุกกระเป๋าเขาขโมยมือถือเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะให้กำลังใจ นะครับอยากให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนให้สู้ นะนอกจากนี้ก็จะมีพวกเอ่อนะออกมาหากินหาแดกเยอะแยะ อ้างรับบริจาคเงินอะไรต่ออะไรต่างๆช่วงนี้ก็เยอะพวกชั่วถ้ารับบริจาคแล้วเอาไปช่วยเหลือประชาชนก็ดีแต่บางคนอ้างรับบริจาคเอาเงินเอาทองก็ไปหาประโยชน์ไอ้พวกนี้ก็คือนะเป็นคนที่ ไม่ดีเลย นะต้องโดนดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์จำคุกห้าปีฉ้อโกงประชาชนห้าปีเหมือนกันไม่ควรครับในภาวะที่คนลำบากไปหลอกลวงขายสินค้าต้มตุ๋นเขาเยอะมิจฉาชีพเยอะ นะครับ ช่วงนี้นะครับพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆมันเยอะมากเลยก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชน นะว่าต้องระมัดระวังตัวเองอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่าย นะครับอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันตอนนี้นะครับยืมเงินแล้วไม่มีทางคืนนะครับเพราะเศรษฐกิจมันแย่อย่าทำตัวรวยทำตัวกระจอกไว้ อย่าทำตัวอวดร่ำอวดรวยเหมือนพวกดาราบางคนอวดร่ำอวดรวย โอ้โหกินกินหรู อยู่สบายนะเช้าขึ้นมาก็โพสต์วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอะไรโอ้โห คนอื่นเขาอิจฉาเดี๋ยวเขาก็จะไปปล้นบ้านเอง นะครับเราไม่ต้องไปอวดร่ำอวดรวยนะครับตอนนี้นะเรามีอะไรก็กินไปมามุ่งมาม่าไม่ต้องเอาตัวไปเปรียบเทียบกับใคร นะครับแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุข นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจ นะครับช่วงเช้าๆมารอบแล้วเย็นอีกรอบนึง ก็อย่างที่บอกนะและใครที่ไปมั่วลงทะเบียนไว้เนี่ยจะเอาเงิน ห้าพัน เนี่ย เห็นได้ข่าวเนี่ยรัฐบาลก็ประกาศแล้วเนี่ยเขาให้โอกาสนะให้ไปถอนชื่อออกซะไปแก้ข้อมูลซะมิฉะนั้นเขาจะดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์จำคุกห้าปีนะฝากฝากไว้นะเราไม่ได้เดือดร้อนเราไม่ได้ตกงาน เราไม่ใช่คนที่มีคุณสมบัติ นะไม่ใช่คนที่แบบ อาชีพอิสระไม่ใช่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ใช่มัคคุเทศก์ไม่ใช่ นะครับอะไรอ่ะ คนขับแท็กซี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่แม่ค้าแม่ค้าอะไรที่เขาลำบากอ่ะเราก็ไปเอาชื่อเราออก นะมันทำให้รัฐบาลเขามีงานเพิ่มต้องมาตรวจสอบดูต้องยี่สิบสามสิบล้านเนี่ย มีแต่พวกหลอกลวงต้มตุ๋น เห็นแก่ตัวหน้าด้านเต็มไปหมด นะครับก็ก็ก็ฝากไว้ว่าถ้าเราไม่มีคุณสมบัติเราไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่คนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้ว่างงานไม่ได้อะไร นะก็อย่าไปทำให้รัฐบาลเขามีงานทำเยอะเลยแค่นี้ก็จะตายอยู่รัฐบาลนะ นะก็ก็ฝากไว้ นะครับไปแก้ไขซะยกเลิกซะ เราไม่เดือดร้อนเราไม่ใช่คน สามล้านหกล้านอะไรต่างๆที่เดือดร้อนก็ช่วยรัฐบาลหน่อยอย่าไปซ้ำเติมอะไรเลย อัดเข้าไปอัดเข้าไปยี่สิบสามสิบล้านว่ายากจนยากจนเดือดร้อนทั้งทั้งที่ตัวเองไม่เดือดร้อน นะเห็นรัฐบาลบอกว่าวันที่แปดหรือไง จะมีเงินงวดแรกมาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนก็จะได้เงินก่อนคนละ ห้าพัน บาทนอกนั้นก็ต้องทยอยดูเพราะว่า ในเมื่อมีตั้ง ยี่สิบสามสิบ ล้านในการคัดกรองข้อมูลโดย เอ ไอ มันก็ต้องประมวลผลมันต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนถ้าฟังผมอยู่ ช่วยไปยกเลิกซะ อย่าไปมั่วอย่าไปทำอะไรให้บ้านเมืองมันวุ่นวาย นะ นะทำหน้าที่พลเมืองดีนะมือไม่พายก็อย่าเอาส้นตีนลาน้ำนะนะครับ นะไม่ช่วยเหลือประเทศชาติก็อย่าสร้างปัญหาอย่าทำตัวให้เป็น <coughs> อย่าทำตัวให้เป็นภาระของสังคม นะครับก็ฝากฝากไว้ นะพอมืดเข้ามานี่ก็ต้องระวังข้างหลังเนี่ยพวกจะเอาปืนมายิงหรือเปล่า อย่างที่ เอฟ ซี เขาบอกระวัง sniper เนี่ย <laughs> มองซ้ายมองขวาพวกมันดักซุ่มยิงหรือเปล่า นะครับก็ให้กำลังใจนะด้านหลังก็จะเห็น ซอยเสือใหญ่ไหมเห็นนะครับอ่านะฮะนะครับเห็นรถวิ่งเต็มไปหมดเลย นะพี่น้องเห็นไหมฮะ นะฮะนะครับเนี่ยคือด้านซอยเสือใหญ่ ก็จะรถวิ่งอยู่นะครับปกติซอยนี้นี่เป็นทางลัดนี่แน่นเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแน่นเลยครับ นะปกตินี่แน่น เนี่ยซอยถนนในซอยบ้านผมเนี่ยปกติรถแน่นมากเป็นทางลัดนะฮะ เป็นซอยที่มีคอนโดมากที่สุดในประเทศไทยแท็กซี่มากมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะแล้วก็บ่อนไฮลงไฮโลก็เยอะ เนี่ยอยู่ในท้องที่เนี้ยแต่ผู้กำกับท่านไม่รู้เรื่องหรอกเขาแอบเล่น <laughs> นะเมื่อเช้านี้ผมเล่าไปแล้วมี เอฟ ซี มาเล่าให้ฟังว่าพวกไปเล่นไฮโลแล้วติดโควิดผมบอกว่าสมน้ำหน้ามันอยู่ในซอยเสือใหญ่เนี่ยไปเล่นไฮโล นะแล้วติดโควิดนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยยกสูงๆเนี่ยบรรยากาศในซอยเสือใหญ่เป็นทางลัด นะครับเป็นทางลัดเป็นซอยที่มีคอนโดมากที่สุดในประเทศไทย นะครับติดกับมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมนะนะใครมาแถวนี้ก็จะเนี่ยเนี่ยวันนี้เงียบเลย นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง นะก็เย็นๆก็เปลี่ยนบรรยากาศมาแบบอย่างนี้บ้าง นะอยู่ในสำนักงานมันก็ดูบางทีมันเรียบๆไป ก็เปลี่ยนบรรยากาศบางครั้งก็มีเต้นเต้นบ้างให้ให้ทนายกุ้งมาเต้นบ้าง นะสายหน้าสายหลังอะไรเพื่อความบันเทิงนะครับก็นะหรือบางทีก็หาเรื่องต๊อกตุ้งต๊อกแต๊กอะไรมานะครับหาอะไรมันแปลกๆมานะผมก็พยายามนะหาอะไรแปลกๆมาเรื่อยๆ อะไรที่ขำๆอ่ะเพราะตอนนี้คนมันเครียด นะพูดอะไรซีเรียสมากอ่ะโอ้โหไม่ไหวนะ ก็อะไรขำๆอ่ะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขในในภาวะที่มันวิกฤตต้องมีความสุขอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจความสุขไม่ได้อยู่ที่ใคร อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่โควิด นะความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินไม่ได้อยู่ที่เมียไม่ได้อยู่ที่ผัวไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ไม่ได้อยู่ที่งานการตำแหน่งหัวโขนไม่ได้อยู่มันอยู่ที่ใจถ้าใจมีความสุขก็จบแค่นี้อย่าไปสนใจ ตะกี้หลวงพ่อโทรมาจากจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าเนี่ยให้คำแนะนำนะมาอยากให้รัฐบาลเนี่ยประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงชาวบ้านเขาเดือดร้อน เขาบอกว่าหลวงพ่อโทรมาบอกแนะนำอาจารย์อาจารย์ช่วยบอกบอกรัฐบาล นะครับว่าเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมพวกเนี้ยถือที่วัดอุณหภูมิไปตรวจสอบดูแต่ละบ้านว่าใครติดโควิดไหมถ้าบ้านไหนไม่ติดโควิด นะมีการดูแลร่างกายดีก็ให้เขาไปทำมาหากิน นะนี่หลวงพ่อก็แจ้งมาจากมหาสารคามไม่ใช่ไปปิดหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้ยคนไม่รู้อีโนอีเหน่ก็ลำบาก คนหาเช้ากินค่ำชาวบ้านเนี่ยเขาก็ลำบาก เนี่ยนี่คือหลวงพ่อแจ้งมาเพราะนั้นฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย เนี่ยให้พวกไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมพวกนี้ไปเดินเคาะแล้วก็เอาที่วัดอุณหภูมิไปตรวจดูสิ ใครอุณหภูมิสูงใครติดไหมอ่านะครับ นะถ้าบ้านไหนเขาปลอดภัยก็ให้เขาไปทำมาหากินจะให้เขาอยู่อยู่บ้านเพื่อชาติลำบากอ่ะเพราะว่าเขาไม่มีจะกินนะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะอันนี้ก็คือหลวงพ่อทางภาคอีสานก็แกแจ้งมาผมก็รายงาน นะครับนะเอาละครับกราบขอบพระคุณมากวันนี้คนก็ดูตั้งเจ็ดแปดพันเยอะมากแล้ว นะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้